การฟื้นฟูศิลปวิทยาการหมายถึงการเกิดใหม่ หรือชื่อในภาษาอังกฤษเรียกว่า
Rebirth
Rebirth ของภูมิปัญญา ศิลปกรรมและวรรณกรรมของกรีกและโรมัน เกิดขึ้นในสมัยกลางตอนปลาย เมื่อประมาณคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ และสิ้นสุดลงในคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เป็นช่วงเวลาที่ชาวตะวันตกหลุดพ้นจากการควบคุมของพวกขุนนางและศาสนจักร และสามารถแสวงหาสิทธิเสรีภาพ และการคิดอันไร้ขอบเขตที่เคยถูกจำกัด โดยระบอบการปกครองแบบฟิวดัลหรือข้อบังคับของศาสนจักร เป็นสมัยที่คนที่มีชีวิตอยู่ในขณะนั้น มองย้อนกลับไป และยังเห็นว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่จักรวรรดิโรมันมันล่มสลายลง เป็นสมัยที่แสงของอารยธรรมตะวันตกหายไป จนมีการฟื้นฟูศิลปวิทยาการกรีกโรมันขึ้นมาใหม่ จึงเป็นที่มาของห้วงเวลาที่เรียกว่า สมัยกลางในยุคประวัติศาสตร์ยุโรป ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการถือว่าเป็นจุดเชื่อม ระหว่างประวัติศาสตร์สมัยกลางและประวัติศาสตร์สมัยใหม่ค่ะ
สาเหตุของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ มีดังนี้ หนึ่ง การขยายตัวทางการค้า ทำให้พ่อค้าชาวยุโรปและบรรดาเจ้าผู้ครองนครในนครอิตาลี มีความมั่งคั่งขึ้น เช่น เมืองฟลอเรนซ์ เมืองมิลาน หันมาสนใจในศิลปะและวิทยาการความเจริญในด้านต่างๆ ประกอบกับที่ตั้งของนครรัฐในอิตาลี เป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิโรมันตะวันตกมาก่อน ทำให้นักปราชญ์และศิลปินต่างๆในอิตาลีจึงให้ความสนใจศิลปะและวิทยาการของโรมัน สอง ความเจริญทางเศรษฐกิจและการเกิดรัฐชาติในปลายยุคกลาง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ทั้งด้านองค์กรทางการเมือง องค์กรทางเศรษฐกิจ ซึ่งต้องใช้ความรู้ความสามารถบริหารจัดการ แต่การศึกษาแบบเดิมเน้นปรัชญาทางศาสนาและสังคมในระบบฟิวดัลจึงไม่สามารถตอบสนองความต้องการของสังคมได้ ดังนั้นนักปราชญ์สาขาต่างๆ จึงหันมาศึกษาอารยธรรมกรีกและโรมัน สาม ทัศนคติของชาวยุโรปในช่วงปลายสมัยกลางต่อการดำเนินชีวิต เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จากการที่เคร่งครัดต่อคำสั่งสอนทางคริสตศาสนา มุ่งแสวงหาความสุขในโลกหน้า ใฝ่ใจที่จะหาทางหลุดพ้นจากบาป และปฏิบัติทุกอย่างเพื่อเสริมสร้างกุศลให้แก่ตน ได้เปลี่ยนเป็นการมองโลกในแง่ดี สี่ การล่มสลายของอาณาจักรไบเซนไทน์หรือจักรวรรดิโรมันตะวันออก เพราะถูกพวกมุสลิมเติร์กยึดครองในปีคศ หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบสาม ทำให้วิทยาการแขนงต่างๆ ที่จักรวรรดิไบเซนไทน์สืบทอดไว้ หลั่งไหลคืนสู่ยุโรปตะวันตก
ลักษณะของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การฟื้นฟูศิลปวิทยาการเป็นการศึกษาอารยธรรมกรีกโรมัน ทั้งด้านวรรณกรรม ประวัติศาสตร์ ศิลปกรรม และด้านวิทยาการด้านต่างๆ โดยให้ความสำคัญของมนุษย์กับการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบัน ที่เรียกว่ามนุษยนิยม โดยผู้ที่มีความคิดความเชื่อเช่นนี้เรียกตนเองว่านักมนุษยนิยม หนึ่ง วรรณคดีประเภทคลาสสิก นักมนุษยนิยมที่กระตุ้นจินตนาการของชาวยุโรปให้มาสนใจงานวรรณคดีและปรัชญา ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งมนุษยนิยมคือฟรานเซสโก เพตรัก ชาวอิตาลีผู้ซึ่งชี้ความงดงามของภาษาละตินและการใช้ภาษาละตินให้ถูกต้อง ผู้ที่สนใจและนิยมงานเขียนวรรณคดีประเภทคลาสสิก จากค้นคว้าศึกษางานของปราชญ์สมัยโรมันตามห้องสมุดของวัด และโบสถ์วิหารในยุโรป แล้วนำมาคัดลอกรวมทั้งนำวรรณคดีและแนวคิดของปรัชญากรีกมาแปลเป็นภาษาละตินเผยแพร่ไปทั่วโลก สอง ศิลปกรรมในยุคกลาง ศิลปกรรมเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคริสตศักราชโดยเฉพาะ ทำให้ไม่สามารถถ่ายทอดจินตนาการอย่างเสรีได้ ผลงานส่วนใหญ่จึงขาดชีวิตชีวา แต่ศิลปกรรมในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยานิยมงานศิลปะของกรีกโรมันที่เป็นธรรมชาติ จึงทำให้ความสนใจความสวยงามในสรีระของมนุษย์ มิติของภาพ สี และเสียงในงานประติมากรรมและจิตรกรรมให้สมจริง สมดุลและกลมกลืนสอดคล้องมากขึ้น ไมเคิลแองเจโล บูโอนาโรตี เป็นศิลปินที่มีผลงานทางด้านจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรม ผลงานประติมากรรมที่สำคัญและมีชื่อเสียงคือรูปสลักเดวิด เป็นชายหนุ่มเปลือยกายและปิเอตา เป็นรูปสลักพระมารดากำลังประคองพระเยซูในอ้อมพระกร ส่วนผลงานจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงคือจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนไว้บนเพดานและฝาผนังของโบสถ์ซิสติน ในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรม ที่มีลักษณะงดงามมาก เลโอนาร์ด ดาวินชี เป็นศิลปินที่มีผลงานเป็นเลิศในสาขาต่างๆ ภาพเขียนที่มีชื่อเสียงคือภาพอาหารมื้อสุดท้าย ซึ่งเป็นภาพพระเยซูกับสาวกนั่งที่โต๊ะอาหารก่อนที่พระเยซูจะถูกนำไปตรึงไม้กางเขน และภาพโมนาลิซาเป็นภาพหญิงสาวที่มีรอยยิ้มปริศนากับบรรยากาศของธรรมชาติ สาม ด้านวิทยาการความเจริญอื่นๆได้แก่ ด้านดาราศาสตร์เป็นสาขาวิชาที่ชาวยุโรปสนใจกันมากในช่วงเวลานี้ นักดาราศาสตร์ที่สำคัญคือคอเปอร์นิคัส ได้เสนอทฤษฎีที่ขัดแย้งกับคำสอนของคริสตศาสนาโดยระบุว่าโลกไม่ได้แบนและไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่เป็นบริวารที่โคจรรอบดวงอาทิตย์
ตัวอย่างผลงานที่มีชื่อเสียงในช่วงการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ
Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from. Four seven three six two five.